กลางๆเนี่ยจะมีราศีมิถุนนะครับ
อ่ะมีมิถุนครับ
แล้วก็ราศีกัน
มิถุน กัน
พิจิก
พิจิก
แล้วก็ราศีพฤษภ
พฤษภ
ครับ
ครับ
บางคนถามว่าเอ๊ะ หมอกฤษแล้วราศีกันเนี่ยดาวเสาร์เขาเร็งเนี่ย
อืม
นะครับมันดวงแตกไหมหรอ
อืม
แต่ทำไมมาอยู่ที่ราศีกลางๆ
กลุ่มกลางล่ะ จริงๆฟังแล้วน่าจะรุนแรง กันเพราะว่าดวงแตก
เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นราภะครับ
อืม เป็นลาภะ
ใช่
อืม
เป็นราภะเขาเรียกว่าโยกหลัง
โยกหลัง
โยกหลัง
ครับ
นะฮะคืออย่างนี้ต้องบอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยคุ้มครอง
อืม อืม
ราศีกันอยู่
ครับ
คือแย่
อืม
ดวงแตกแต่ดาวพฤหัสมาบรรเทา
อืม อา
นั่นหมายความว่า ก็ถือว่าก็ดีครึ่งเสียครึ่งอ่ะ
ดีครึ่งเสียครึ่งก็เลยอยู่ในกลุ่มกลางๆ
ใช่
คำว่าดีครึ่งเสียครึ่งเนี่ยตะกี้อาจจะไม่ได้เจาะเป็นเรื่องๆนะ
แต่แน่นอนเรื่องคู่
โอ๊ย ใช้คำนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
คู่เลย
คู่เลยแน่นอน
มีโอกาสดีหรือมีปัญหาครับ
มีโอกาสอยู่สองอย่างหนึ่งคือทะเลาะหนัก
อุ๊ย
ทะเลาะกันหนักเลยนะฮะถึงขั้นจะเลิกเลย
กันเนี่ยนะ โอ้โฮ
หรือบางคนถึงเลิกเลยกับอีกอันหนึ่งคือ
อืม
คู่ชีวิตป่วยหนักหรือป่วยผ่าตัดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ กัน อืมๆ
หรือร้ายคือไปเลย
อย่างนั้นเลย
กอนเวเลย
เหรอ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้
อืม
ใช่อันนี้คือต้องระวังเรื่องความรัก
เรื่อง ความรัก
ครับ
ถือว่าในกลุ่มกลางๆเนี่ยกันเรื่องความรักนี่ด้อยสุดแล้ว
จริงๆต้องบอกว่ายังสู้อีกราศีไม่ได้แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ยังอีกเหรอ
ใช่
นี่มีโอกาสที่คู่รักจะมีปัญหาแล้ว
ครับ
แต่ยังมีราศีที่หนักกว่านี้
เพราะว่ามีพระรหัสยังคอยช่วยอยู่เพราะงั้นมีโอกาสรอดไปได้
อ๋อยังหนุนอยู่ยังหนุนอยู่ยังหนุนอยู่
แต่ถ้าเกิดคุณทำบุญ
อา
ทำดีๆคิดดีๆ
อา
นะครับอันเนี้ยมันก็รอดพ้นไปได้
อันนี้เรื่องความรักมาที่ราศีนะ
ครับ
มาที่กันแล้วครับต่อจากกันครับ